ว่ากันว่าชีวิตของช้างเนี่ย
ค่ะ
สำคัญกว่าช้างเนี่ยคือควานช้าง
อืม อืม ที่คอยดูแล
ที่คอยดูแลเปรียบเสมือนคือควานช้างก็เปรียบเสมือนว่าคนคอยดู
ค่ะ อืม
หลังบงหลังบ้าน
อา
เขาว่ากันว่าเป็นคำพูดที่ผู้ชายชอบพูดกันเล่นๆนะที่บอกผู้ชายคือช้างเท้าหน้า
ค่ะ อา สมัยก่อนเนาะอืม
สมัยก่อนผู้หญิงคือควานช้าง
อา
คอย
ไม่ใช่ช้างเท้าหลังนะอืม
ไม่ใช่ช้างเท้าหลังแต่เป็นควานช้างคือคอยดูแลอะไรให้เราทั้งหมด
ค่ะ
คือเราต้องยอมรับนะฮะว่าการทำงานจริงๆเนี่ยหน้าบ้านก็ต้องทำงานแต่หลังบ้านเนี่ยก็ต้องคอย
อืม ค่ะ
support หน้าบ้านเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะมีการเปิดประชุมสามัญสมาคมแม่บ้านมหาดไทยออกมาเปิดเผยนะฮะว่าเป็นหลังบ้านที่เข้มแข็งและอบอุ่นพร้อมเสริมสร้างชีวิตความมีชีวิตชีวาและความมั่นคงในการทำหน้าที่บำบัดทุกข์ด้วยความเข้าใจบำรุงสุขด้วยหัวใจครับโดยที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญสมาคมแม่บ้านมหาดไทยประจำปี
สำคัญมากอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ครับปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณจินนารัตน์สัมพันธรัตน์ครับนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยคณะทำงานนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมราวหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับโดยนายกรัฐมนตรีครับได้ชื่นชมสมาคมแม่บ้านมหาดไทยที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการเป็นหลังบ้านที่เข้มแข็งและอบอุ่นช่วยเสริมสร้างความมีชีวิตชีวาและความมั่นคงให้แก่ครอบครัวคนมหาดไทยครับเป็นพลังใจสำคัญให้แก่ชาวมหาดไทยในการทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้ประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถได้ร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจบำบัดทุกข์ด้วยความเข้าใจบำรุงสุขด้วยหัวใจให้เกิดเป็นผลอย่างเป็นรูปธรรมนะครับและยังมีบทบาทสำคัญในการดำเนินโครงการต่างๆเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารการดูแลสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่สมาคมแม่บ้านมหาดไทยครับเป็นองค์กรสำคัญที่สามารถนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริงเป็นพลังสนับสนุนช่วยเติมเต็มการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงมหาดไทยให้เกิดผลอย่างสมบูรณ์นะครับ สำหรับนโยบายของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับจะมีอยู่ ห้า ด้านได้แก่ด้านที่หนึ่งครับสมาคมแม่บ้านมหาดไทยห่วงใยใส่ใจสิ่งแวดล้อมได้แก่การส่งเสริมการคัดแยกขยะลดการใช้พลาสติกลดการใช้โฟมรณรงค์การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนด้านที่สองครับการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนได้แก่การเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกและโอท็อปสร้างสุขสู่ชุมชนด้านที่สามครับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสได้แก่การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตประชาชนด้านที่สี่ครับคือการส่งเสริมพัฒนาจิตใจได้แก่การสนับสนุนโครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดินและด้านสุดท้ายครับคือการสร้างการรับรู้และสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในและภายนอกองค์กรครับ